ฮะ ลมมันแห้งบ่ เอาขึ้นเอาขึ้นอีกจังหน่อยเบิ่งเอาเอาลงมาเบิ่ง ว่าวใหญ่ปานใดลงมาเบิ่ง โอ้ โอ้ธนูใหญ่บ่น่ะ ลมแห้งโพดบ่กาฟิว อ้าโธ่ นี่มาเบิ่งกาฟิวครับไอ้กาฟิว เอาวาวลง โอ้วาวใหญ่ตัวเนาะกาฟิวเนาะ
สองเมตรครับ
สองเมตรได้ปะ อ้าโธ่ สูงเท่าไหร่
บ่ฮู้ครับ บ่ได้วัดครับ
โอ้ใหญ่แห้งเลยนี่ มันล่มแห้งบ่
บ่ครับ มันเบาหัว
มันเบาหัวสิมาปรับใหม่แม่นบ่
ครับ
เฮ็ดเองหรือซื้อ
เฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเอง
ครับ
ไอ้ยา ใส่เสื้อจักเม็ดนี่
สาม สามมิล
สามไม้
สามมิลครับ
เอาสามมิลขนาดสามมิลยาวจักเม็ด
<laughs> บ่รู้ครับ
จักใน
ฮะ
จักอัน
อันเดียวครับ
อันเดียว โอ้นี่เอาวาวลงมาปรับใหม่ครับ สั้นทีดีเลยเลยดิ นี่เบิ่งตอนมันลงครับว่าวจุฬา ว่าวทำเองนะนี่ กาฟิลทำขายด้วยป่ะกาฟิล
ครับ
ทำว่าวเครื่องบินขายด้วยไหม
ผมบ่ได้เฮ็ดเครื่องบินครับ ผมเฮ็ดบ่เป็น
โอ้เฮ็ดแต่ว่าโอ้โอ้ไปทางไหนล่ะหำเฮ้ย แหลมแห้งเลยดิ โอ้โห เนี่ยวิธีการเอาลงนี่ไม่ถึงดินเลยใช่ไหมกาฟิล โอ้มาเบิ่ง ปล่อยจะคนเวลาปล่อย
ปล่อยคนเดียวเอาอยู่ครับ
ปล่อยคนเดียว เอาสิปรับจังไรบัดนี้ อ้าวเด็กๆมาชม นี่ไอ้กาฟิลถ้าเฮ็ดขายซ้ำนี่จักบาทกาฟิล
แปดร้อย แปดร้อยห้าครับ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ครับ อันนี้เอาไว้เล่นเอง
เอาไว้เล่นเองอ้าวสิปรับบัดนี้ ว่าวจุฬา หัวเบาบ่
ครับ
เฮ็ดจังไหนบ่ให้มันใส่
หนักหัวครับ
หนักหัวเนาะ เอามาเบิ่งธนูธนูเฮ็ดเองคือกันบ่
ครับ
นี่ธนู
พี่พี่ทำว่าวว่าวห้มดเลยเหรอ
โอ หาวิธีเสริมหัว
แม่น้องไปเบิ่งเหี้ยสามเมตรอยู่ในเรือน
บ่ใหญ่กว่านี้ก็มีบ่
แม่นครับ
ปาโถ
เห็นแล้วมีธนูให้เหวี่ยงไปสองเมตร
ธนูนี่ครับเพิ่นเฮ็ดเองเด้อนี่เด้อ ใบมันก็สิใส่สายรัดเอานี่
โอ้ พาลมอลิซิ่งพาลม
นี่คัดอย่างดีครับให้มันบาง
พาลมสีแดง อือเออเหมือนของคนแต่
หัวไม้ไผ่เด้อนี่
ไม้ไผ่หัวหัวไม้ไผ่
นี่ไม้ไผ่ หัวไม้ไผ่
ตั๊กแตน ตั๊กแตน
ตั๊กแตนโยงโยง
โอ้ตั๊กแตนยุง
มาดูความละเอียดของ
หัว
อ่าหัวนี่
หัวแหลม
โอ้
หัวแหลม
ขั้นมันก็เฮ็ดอย่างดีเลย
ดูข้างล่างไหม
เหลาอย่างดีเลยดิ
มาแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเองเลยนี่เหลาหัวงามเลย
ไอ้ดิมว่ามาแล้ว
โอ้ โห นี่ เฮ็ดขายได้พี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ
ดูดิ
นี่ เอามากาฟิวว่า ดวงไงนี่ขายได้ปานใด อย่าไปเหยียบที่ไหนอย่าไปเหยียบที่ไหนถอยออกห่วย เดินไปยังไงไม่ดูเนี่ยเอ้ยอย่าไปเดินใกล้ เอาเอาทีละอันทีละอัน
ธนูเอาธนู
เอาว่าขนาดนี้เท่าไหร่กาฟิว
พันหนึ่งครับขันงามบ่นี่
โอ้ตัวนี้พันหนึ่งได้ป่ะ
ธนูเอาธนูไปหมุนแม่
ครับ
เบิ้งโค้งมันครับนี่เบิ้งอาโซ่โซ่ตั้งขึ้นตั้งขึ้นเอาไม้หยังเฮ็ด
ไม้ไผ่ครับ
ปาดกาฟิวเฮ็ดงามเนาะ
ครับ
อันลงแรกเกลืออย่างดีป่ะ
ครับ
นี่ถักเสือกแบบนี้อย่างดีได้ป่ะ
ครับ
เพี่ย เฮ็ดเองเลยพี่น้องนี่เพิ่น
อือดีดู
กาฟิวนี่ก็เป็นศิษย์ลูกศิษย์เนาะ ได้เรียนต่อบ่ลูก
บ่ครับ
บ่ได้เรียนต่อออกจากโรงเรียนเนี่ยเฮ็ดว่าวขายครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เท่าไหร่นะ
พันหนึ่งครับ
หนึ่งพัน
ครับติดว่า
ติด
ติดผ้าร่มเรียบร้อยพร้อม
ติดผ้าร่มเรียบร้อยหนึ่งพันบาทครับ
ครับ
มาติดต่อซื้อได้เลยเด้อเอามาเบิ่งดวงต่อไปครับ
ธนูหวาย
อ่าแถมธนูน้ำบ่
แถมครับพร้อมเรียน
โอ้แถมธนูน้ำ เสือกนี่ซื้อเอาเอง
ครับ
นี่มาว่าวว่าวแม่ลูกเนาะ
ครับ
ป้าตัวนี้ใหญ่แห้งกับฟิว มันสิบ่ใส่เสือกใหญ่ปะโทบ่
เสือกเท่านี้ผมเรียนครับ
เสือกสามมิลบ่
ครับสามมิลสามจุดห้าครับเอาอยู่
สามจุดห้าป้าหางมันยังยาวเลย ดวงนี้เท่าไหร่โค้งมัน
โค้งครับ
เออ
โค้ง สี่ร้อยครับโค้ง
โค้งสี่ร้อยอ่ะถ้าทำสำเร็จเลย
พันหก
พันหกครับหนึ่งพันหกร้อยบาทพร้อมหางไหม
บ่ครับถอดหางเล่นได้คือกันครับ
โอ้บ่บ่ต้องพร้อมหางแมันบ่
ครับ
หางไปหาเอาเองแมันบ่
แม่นครับ
เสือกไปหาเอาเองแมันบ่
ครับ
แถมธนูบ่ตัวนี้
แถมครับ
พันหกนี่แถมธนู
ครับ
โอเคหนึ่งพันหก นี่มาเบิ่งตัวนี้คือกันครับนี่
สำคัญครับ
ขนาดเท่ากันแต่ว่า ใช้คันเบ็ดบ่นี่
ครับ
หมอมันสิเป็นอะไรคันเบ็ด
คันเวียนมันสิเบาครับ
เบา ป้าลงทุนนี่เนาะ ตัวนี้แพงปานใด
ส่ำกันครับ
โอ้พันหกเหมือนกันครับอ้าวใครสนใจอยากได้คันเบ็ดครับนี่ มาดูวิธีการผูกเชือกครับนี่
ดูดิดื้อ
นี่
อันนี้ถอดประกอบได้ครับ
ที่กี่บาท
ถอดประกอบได้ นะ
นี่ไม่ค่อย
อันนี้ถอดประกอบได้ครับ ตอนนี้มีกี่ดวงนะกาฟิว
ครับนี่ครับ
มีแค่นี้เนาะแต่ว่าว่าวจุฬานี่โอ้สวยงามเลยใครสนใจที่จะซื้อไว้นี่โอ้ เขาทำสวยงามเลยนะ ไม่ธรรมดานะนี่ลงทองเชือกทองอย่างดีใช่ไหม
ครับ
เอายกขึ้นยกขึ้นกาฟิว อ่ายกขึ้นมันมีที่ใส่ธนูด้วยใช่ไหมกาฟิว
ครับ
แหม กาฟิวนี่ ออกแบบเองบอกกาฟิว
ครับ
ปาด การมัดเชือกหรอกาฟิว
เฮ็ดเองครับเบิ่งเขามาครับ
โอ้กาฟิวนี่ความละเอียดเลยครับนี่ครับ ทำสวยงามมากครับว่าวจุฬาขนาดเท่านั้นนะครับเอา ต่อไปนะครับเราจะมาชม การปล่อยว่าวครับ เล่นคนเดียวครับ กับฟิวนี่เล่นคนเดียวครับ อ่ามาดูนี่ อ่าวิธีการปล่อยครับก็ไม่ยากครับดูครับ เขาจะตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับนี่ครับ นี่ อ่ามาเบิ่งการเรียนวาว ของพี่กาฟิลครับ นี่มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ อ้าวแล่นไปเรื่อย โอ้ ไป เอาเบิ้งสิขึ้นเพื่องไหนเอาปล่อยไปเรื่อยครับนี่ครับ นี่แล่นคนเดียวครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ปล่อยเชือกไปเรื่อยครับ มวยระวังมัดกอนี่เด้อกาฟิว เอาขึ้นไปแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ลมแห้งคือเก่าอ่ะกาฟิว
ครับ
หัวยังเบาบ่
ออกไปหนักหัวเด้อครับนี่
หนักหัว เอากาฟิว เสียวลงไหมเห็นบ่
บ่ครับเอาขึ้น
ขึ้นเลย
ครับ
เอาหนักหัวมันก็สิ เซินไปเซินมาจังสิล่ะ
ทั้งหนักหัวทั้งปีกแข็ง
ทั้งปีกแข็งน้ำ ดวงนี้เฮ็ดเอาเองเนาะกาฟิวเนาะ อ่านี่ครับ ขนาดเท่านี้ครับนี่แปดร้อยบาทครับพร้อมธนู นี่ข้อไก่กาฟิวเด้อ วิธีการปล่อยวาว เล่นคนเดียวครับใจรัก กาฟิวนี่ใจรักมาก นี่ ปล่อยไปเรื่อยๆครับ ดังดีตัวละธนู
ที่ธนูใบอะไร
อัดอีก
ปล่อยไปทั้งคืนบ่กาฟิว
ทั้งคืนครับ
ทั้งคืนเลย บ่มีตกเลยบ่
นี่ครับล่มคอย
โอ้นี่สิตรงบ่นี่สิลงเลยนี่ เอาละอาวิธีจะเอาลงครับก็สาวสาว สาวสาว สาวสาว เออ
ลมคือบ่ติดเลย
บ่ติดลมเลยนี่บ่ติดลม ข้างต้นไม้เด้นะ บ่ติดลมเนาะกาฟิวอ้าวขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ธนูเอียง
โอ้เดือมตาเลยทางนี้เนาะ ล่มไปทางนั้นเนาะ
มันลมบ่แห้งครับผมลมขึ้น
อ๋อ เอาอาจสิแน่ไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันถือ ดวง ตะเวนครับดวงอาทิตย์ครับ นี่ อ่าสุดยอดเลยกาฟิล กาฟิลจะผูกไว้ไหนกาฟิลนี่ เสา นี่นะเฮือนเพิ่นครับนี่ครับ เฮือนน้องกาฟิลครับเพิ่นมักเฮ็ดวาวครับผู้ใดสนใจกับมา ติดต่อมาได้เลยครับ พร้อมขายครับตอนนี้ มีวาวแม่ลูก นะครับแล้วก็ว่าวจุฬา ว่าวแม่ลูกขนาดใหญ่เลยนี่สามเมตรหรือไดบุนี่ อันละพันหกครับแล้วก็ว่าวจุฬานี่แปดร้อยครับพร้อมธนูครับพร้อมเล่นครับตอนนี้ติดติดลมแล้วครับนี่ครับ เอา พบพ่อกันซ้ำนี่สักก่อนเอา ขอบคุณกาฟิลกาฟิลนี่เอาเดี๋ยวที่ มีคนมาซื้อหลายบ่ อ๋อที่พร้อมขายแล้วแม่นบ่นี่จองไว้แล้ว โอ้นี่เขาจองไว้แล้วพี่น้องว่าวจุฬาล่ะ จองคือกันบ่ อ่าโธ่ กาฟิลหาได้ได้พิเศษครับนี่วาวติดลมแล้วครับพี่น้อง ติดลมแล้ว เอาพบพ่อกันซ้ำนี่ครับพี่น้องครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม